เทพ2.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาจัดงบ 10M ให้ Sorcerer กันนะครับผมก็หลายๆคนเนี่ยบอกมาว่ามี Warlock แล้วช่วยเอา Sorcerer มาด้วยนะครับผมได้เลยครับผมวันนี้เราก็ไปหามาแล้วนะครับผมสำหรับ Sorcerer นะครับผมก่อนอื่นเลยสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่า Sorcerer เนี่ยเขาเอาอะไรกันบ้างนะครับผมหลักๆเนี่ยมันคล้ายๆกับตัว Warlock นั่นแหละนะครับผมเพราะยังไงเราก็ต้องเน้นเวทแรงเข้าไว้แล้วก็เน้นเอาตัวรอดพอสมควรนะครับผมแต่ของก็คล้ายๆกันนะครับผมทรงเดียวกันนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมเริ่มกันที่อาวุธก่อนเหมือนเดิมนะครับผมอาวุธเนี่ยเท่าที่ผมหามาเนี่ยจะมี2อันที่เขานิยมใช้กันนะครับผมอันแรกก็คือโครนอสนะฮะคาถาโครนอสนะครับผมซึ่งปกติเนี่ยเราจะเห็นคาถานี้อยู่กับปกของ Wizard นะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมเป็นคาถาอันหนึ่งที่ Sorcerer สามารถใช้ได้นะผมความดีของมันก็คือ M Attack บวกถึง 240 นะครับผมแล้วก็ Int บวก3 Max HP บวก300นะครับและทุกๆ2อัปเกรดนะครับผมจะได้ค่า Int เพิ่มอีก1นะครับผม Max HP บวกอีก50ด้วยนะครับยังไม่พอนะครับผมเมื่อทำการโจมตีเวทมนต์นะครับผม M Attack เพิ่มขึ้น 12% มีโอกาสที่ใช้ SP เพิ่มขึ้น 20% เป็นระยะเวลา5วินาทีด้วยนะฮะก็อันนี้ก็เป็นได้ทั้งข้อดีข้อเสียแหละนะครับ คือข้อดีของมันคือแรงมากครับผมแรงแบบสุดใจเลยนะครับแล้วก็ราคาไม่ค่อยแพงด้วยครับผมแบบบวก0เนี่ย 450K เองนะครับผมหรือว่าถ้าเป็นบวก6เนี่ยก็อยู่กันที่ 1.2M นะครับผมแล้วก็คาถานี้เป็นคาถาที่ออฟได้นะผมเพราะมันเป็นอาวุธเลเวล4นะผมสามารถเอาไปออฟได้ที่เกาะแมลงโดด้วยนะครับผมอันนี้น่าจะออฟเน่าๆมานะครับเพราะปกติถ้าได้ดีๆก็คือ spell นะครับอันนี้ก็ราคาค่อนข้างโอเคเลยนะผมแรงอันนี้คือบอกไว้ก่อนว่าอันนี้เน้นแรงนะครับต่อมาอีกอันนึงนะครับผมก็คือตัว Thorn of Darkness นะครับคาถา Thorn of Darkness นะผมเป็นคาถาแบบมือเดียวนะครับผมโคนอสเมื่อกี้เป็น2มือนะผมอันนี้เป็นคาถาแบบมือเดียวเหมาะสำหรับคนที่ในอนาคตต้องการจะไปซื้อโล่มาใส่นะผมช่วย save ชีวิตเรานะครับ M Attack อยู่แค่160นะผมน้อยกว่าเมื่อกี้80นะครับ Int บวก3 Dex บวก3นะครับลดพลังป้องกันเวทมนต์ของเป้าหมายตามระดับการอัปเกรดนะครับอันนี้มีเจาะเกาะเวทอยู่นะครับอันนี้ก็คล้ายๆตัวโคนอสครับผมอันนี้ก็สามารถออฟได้เหมือนกันนะครับผมจะมีบางคนเอาไปออฟแล้วนะครับแต่ถ้าได้เป็นพวกออฟ spell อย่างเงี้ยก็โอเคหน่อยผมไปดูตัว top กันนะครับผมนี่ครับผม มีจำได้ว่ามีตัว top อยู่นี่เป็นคาถา spell 6 กับ 4 นะครับผมก็คือลดไล่ไปแล้ว20 เปอร์นะครับผมแต่เราไม่ต้องตัว top หรอกครับผมเอาตัวธรรมดาเลยนะครับ 200K นะครับหรือใครจะแบบเอ้ยเอาแบบตีบวกก็ได้นะ 2M อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้แล้วแต่นะครับผมตีบวกก็ช่วยแหละนะครับในการเพิ่ม M Attack เข้าไปนะครับผมก็ตีซะว่านี่ละกันเอาแบบถูกๆครับผมก็รอบอาวุธจบไปนะครับผมก็หลักๆก็เลือกเอาว่าชอบใช้แบบ2มือนะผมหรือว่าใช้มือเดียวนะครับต่อมาครับผมเสื้อนะครับผมเสื้อก็คงหนีไม่พ้นแหละนะครับ โอลีนนะฮะ คือยังไงก็หนีไม่พ้นอยู่แล้วนะครับผมสำหรับเสื้อสายเวทนะครับ ราคาตอนนี้นี่กระชากไปแล้ว 4M นะครับผมสงสัยมาเพราะคลิปนักเวทมันเยอะนะผมก็เลยไปดึงราคาโอลีนขึ้นมานะฮะราคาตอนนี้อยู่ที่ 4M นะผมก็คุณสมบัติในการไล่เวทได้โดยไม่โดนขัดนะครับผมแต่ไล่นานขึ้น 15% นะครับถามว่าเอ้ยทำไมไม่ใช้เพนนะผมเพนเนี่ยมันได้คุณสมบัติเหมือนกันนะผมแต่มันไล่นานกว่าอันนี้นะครับของเพนเนี่ยไล่นานขึ้น 25 เปอร์นะครับไม่เยอะเท่านะครับผมก็คือมันดีกว่าเพนนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีสล็อตด้วยนะครับเพื่อเอาไปใส่การ์ดพวกท่าต่างๆครับผมเช่นบางคนมีใส่แองด้วยแองไว้กันเวทนะแล้วก็ไอ้นี่ไว้กันพวกฟอสกันพวก skill มืดทั้งหลายนะผมแต่จริงๆเอาแค่แบบรูธรรมดาไปก่อนนะผมเอาไว้ค่อยคิดอีกทีว่าอนาคตจะใส่การ์ดอะไรนะครับก็น่าจะเป็นของที่แพงที่สุดในตัวแล้วมั้งนะครับ 4M นะฮะต่อมานะครับผมแนะนำว่าคงไม่พ้นมัฟหนอนนะผมแต่บอกไว้ก่อนว่ามัฟหนอนตอนนี้มันขึ้นไปไกลมากครับผม 4M นะฮะผมเลยแนะนำให้เอาเป็นมัฟหนอนธรรมดาแต่เลือกแบบมีสล็อตเอานะผมอาจจะลองจำกัดงบก็ได้ครับผมว่าสัก1ล้านนะครับจำกัดงบแล้วก็ไปดูแถวหลังสุดนะครับผมเราจะได้ของดีๆนิดนึงนะครับมาเจออันนี้ก็โอเคนะพอได้นะผมไม่ถึงมันไม่ได้คุณสมบัติของ Special Deck นะครับผมเพราะมันเป็นแค่บวก7นะฮะแต่ก็ได้ INT 5 Dex 3แล้วก็ Dex เพิ่มมาอีก1จาก Special Deck นะผมแล้วก็มีสล็อตนะครับก็ลองดูแล้วกันเผื่อบางทีเจอของดีๆราคาแบบไม่แพงมากอะไรเงี้ยอาจจะขยับงบขึ้นไปอีกหน่อยก็ได้ผมทักล้านห้าอะไรเงี้ยก็ไม่ว่ากันนะครับผมแล้วก็ตัวสล็อตการ์ดนะครับผมคือ Relic ด้วยความที่ราคามันแพงมากครับผมตอนนี้ไปเกือบ 3M แล้วนะผมดังนั้นผมแนะนำใบนี้แทนนะครับผม Harpy Card นะครับ นี่ครับ 550K เท่านั้นนะครับผมความสามารถของ Harpy Card เหมือน Relic ครับผมแต่แค่กันเบาลง 5% แค่นั้นเอง Relic กัน 20 อันนี้กัน 15 นะครับแต่ราคานี้3ล้านหรือ5แสนนะครับผมมันก็ช่วยประหยัดงบเราได้เยอะนะครับผมแล้วก็ Napalm Beat แรงขึ้น 5% ซึ่งเราไม่ต้องสนใจตรงนั้นนะครับเอาแค่กัน 15 เปอร์ก็โอเคแล้วนะครับก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งครับสำหรับใครที่แบบงบไม่ถึง Relic แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองมาเอาอันนี้ดูนะครับก็รวมๆแล้วก็มัฟ 1M อันนี้ 550K ก็แค่ 1.5M แค่นั้นเองนะครับผมก็ไม่ต้องของหรูมากก็ได้ครับผมสบายๆนะครับอันต่อไปนะครับผมรองเท้านะครับผมคงไม่พ้น Temporal Deck อยู่แล้วนะฮะ Temporal Boot Deck นะครับผมความสามารถในการเพิ่ม Dex บวก3ทุกๆ3อัปเกรดนะครับแล้วก็ถ้า Dex ถึง120นะฮะจะลด Fix Cast Time 0.5 วินาทีนะครับ 0.5 วิค่อนข้างเยอะนะครับผมพวก skill class 3จะมี Fix Cast Time เยอะนะครับซึ่งอันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 250K เท่านั้นเองนะครับก็ซื้อไปสักอันหนึ่งนะผมช่วยเพิ่ม HP อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะผมก็ตีบวกสักตีบวก4ก็ได้นะผมอย่างน้อยก็ได้ Dex 3มานะครับแล้วก็เพิ่ม Max HP อีก100นะครับถือว่าใช้ได้ครับผมใช้ได้นะฮะราคาไม่แพงด้วยนะครับผมอันนี้คือส่วนของรองเท้านะครับผม แล้วก็ส่วนเครื่องประดับนะผมก็ต้องSilversmith ไปก่อนนะครับผมนี่ครับ Silversmith เนี่ย 45K นะครับผมก็ได้ All Status 1นะผม Spell Breaker Level 5 ได้นะครับแล้วก็มีสล็อตด้วยนะครับ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมหรือว่าถ้าใครแบบเอ้ยอยากได้การ์ดสักนิดนึง ลอง search สกาลาบ้าดูอ่ะแต่ตอนนี้ไม่มีคนขายสกาลาบ้านะผม Silversmith อยู่ที่ 50K ใช่ไหมแล้วก็ใส่สกาลาบ้าเข้าไป สกาลาบ้าเนี่ยอยู่ที่ 400K นะครับผมสกาลาบ้ามีความสามารถในการเพิ่ม M Attack 20 นะฮะแล้วก็ลด Max HP ลง 1% นะครับ ถือว่าเป็นการที่ค่อนข้างโอเคนะครับผมสำหรับสายเวทงบประหยัดอย่างเรานะครับก็ 2 ใบก็ได้ M Attack ไปแล้ว 40 นะผมหรือว่าถ้าใครอยากได้ไล่เวทเร็วขึ้นมานะผมไม่แน่ใจว่าสปินลิงเขายังมีขายอยู่ไหมนะฮะนี่ครับผมสปินลิงนี่ราคากระโดดไปแล้วนะแต่ก่อนอันละแค่ไม่ถึง M แค่นั้นเองสปินลิงเนี่ยมีความสามารถในการลดไล่เวทลง 10% นะครับแต่เพิ่ม delay 5% แทนนะครับผมซึ่งถ้าเจอถูกๆก็จะซื้อเพื่อใส่ลดการไล่เวทก็ได้นะครับผมแต่อันนี้มันแพงมากครับผมก็เลยตัดทิ้งไปนะครับแล้วก็ส่วนหมวกนะผมส่วนหมวกนี่หาถูกๆมีไม่ค่อยเยอะนะผมจะมีก็เนี่ยนะครับผมรัดโรสนะฮะความสามารถก็คือ M Attack บวก20ครับผมแล้วก็เพิ่ม M Attack ตามการอัปเกรดนะครับฟื้น HP 100 ทุกๆการกำจัด monster ด้วยเวทมนต์นะครับอันนี้ก็โอเคนะสำหรับใครที่ ต้องการ M Attack สูงๆครับผมแล้วก็เคลียร์ monster บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็ขยันเคลียร์หน่อยแล้วกันเพราะมันลดเลือดได้พอสมควรเลยอ่ะ50 ทุกๆ5วินาทีเนี่ยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมมันมีความสามารถในการฟื้น HP 100 ทุกๆการฆ่าเหมือนกันนะครับก็ถือว่าพอชดเชยกันได้นะฮะโดยรวมเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของเพิ่ม M Attack ทั้งนั้นเลยนะผมตั้งแต่คาถาหมวกเครื่องประดับนะครับแล้วก็เอาส่วนพระคุมเนี่ยไปเพิ่มการป้องกันนะครับเดี๋ยวเรามารวมราคากันเลยดีกว่านะครับผมก็อันนี้ผมเลือกเป็นโคนอสละกันนะผมเอาเวทแรงไว้นะผมยังไม่มีตังค์ซื้อโล่นะครับก็เอาเป็นโคนอสไปละกันนะครับก็เริ่มกันด้วยโคนอสนะครับผม 450K นะครับผมแล้วก็โอลีนเสื้อโอลีนนะครับผม 4M นะครับมัฟหนอตั้งงบไว้สัก M1 นะฮะ แล้วก็การ์ดฮาปี้นะผม 550K นะครับผม การ์ดสกาลาบ้า2ใบนะผมใบละ 400K 2ใบก็ 800K นะครับหมวกรัดโรสนะครับผม 800K นะครับผมแล้วก็ Silver Smith Bracelet นะครับผม2อันอันละ 50K ก็รวมกันเป็น 100K นะผมรวม Temp Deck เข้าไปอีก 250K นะครับผมก็รวมสุทธิครั้งนี้นะครับผมคือ 8.85M นะครับก็ยังเหลืองบอยู่พอสมควรเลยนะฮะถือว่าค่อนข้างโอเคตรงงบประมาณของเรานะผมสำหรับใครที่แบบงบเหลือหรือว่าอยากเกินไปได้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยผมมีของแนะนำให้นะครับอย่างแรกเลยนะครับผมไปซื้อหินออฟมานะครับผมแล้วก็เอาไปออฟรองเท้า Dex ของเราครับผมเลือกออฟเป็น spell นะผมมันจะได้ลดเวลาในการไล่เวทลงนะครับก็ลดได้เกือบ10 เปอร์เลยนะผมถ้าอัพสุดอะนะฮะดังนั้นเป็นอะไรที่น่าไปอัพมากผมราคาหินไม่กี่หมื่นเองนะฮะถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะใช้ประมาณ 50-60 อันนี่แหละครับผมมันถึงจะได้ spell สุดนะฮะก็ดีมากครับผมก็อันนี้แหละแล้วก็ ถ้าใครอัพรองเท้า Temp เสร็จแล้วนะครับผมจะลองเป็นอันนี้ก็ได้นะครับอันนี้ครับผม Cloud of Decade นะครับผมความสามารถในการลดการไล่เวทลง 10% นะครับแล้วก็ INT บวก4มีสล็อตด้วยนะฮะอันนี้เหมาะกับคนที่ต้องการไล่เวทเร็วๆนะครับผมก็ราคาค่อนข้างโหดอยู่เหมือนกันครับผม 5M กว่าๆเนี่ยนะครับผมแล้วก็เป็นหมวกที่ดีอีกอันหนึ่งนะครับหรือว่าถ้าใครแบบ อยากใส่รัดโลดเหมือนเดิมนะผมก็ลองไปใช้การ์ดไอซิล่าเพิ่มนะครับนี่ครับการ์ดไอซิล่านะผมอยู่ที่ประมาณ 1M นะครับความสามารถของมันนะผมเมื่อทำการโจมตีด้วยเวทมนต์นะครับผมมีโอกาสลดเวลาไล่ 50% แล้วก็เพิ่มฟรี 30 นะครับผมมันก็ช่วยทำให้เรารอดตายได้มากขึ้นนะครับผมลดเวลาการไล่เวทลง 50% ใน 5 วินาทีด้วยนะผมถ้ามันติดนะฮะก็เป็นอีกใบหนึ่งที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับราคาไม่แพงมากนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการจัดงบ Sorcerer ด้วยเงิน 10M นะครับผมก็น่าจะตรงใจใครหลายๆคนนะครับผมที่แบบไม่เคยเล่นคลาส3มาก่อนหรือว่าไม่รู้ว่าสายเวทเขาเล่นกันยังไงนะครับผมก็ลองใช้อันนี้เป็นแนวทางดูนะครับผมหรือว่าถ้าใครแบบมีตรงไหนอยากแนะนำเพิ่มนะผมก็บอกมาได้ผมสายเวทผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับผมสำหรับใครที่อยากได้อาชีพอื่นเพิ่มเติมนะผมสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะพยายามทำให้ครบให้ทุกอาชีพให้ได้นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ